สวัสดีครับ ผมช่างเอ๋นะครับ รู้ใจช่างรู้ใจคุณนะครับ วันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็มีสาระดีๆนะครับ ในการเลือกซื้อนะครับ ปั๊มลมนะครับ วันนี้เรามา แนะนำเกี่ยวกับการเลือกซื้อปั๊มลมแล้วกันนะครับ เอากันง่าย ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะมาดูกันทีละตัวนะครับสำหรับ ปั๊มลมที่ใช้ในปัจจุบันและที่นิยมมากที่สุดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะไม่บอกยี่ห้อนะครับ แต่ว่าเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างดูนะครับ ก็ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเดี๋ยวดูทีละตัว ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเป็น ปั๊มนะครับ โรตารี่ครับนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับปั๊มโรตารี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าปั๊มขับตรงนะครับ ก็มี จำนวนตั้งแต่ 20 ลิตรเอ้ย25 ลิตร 30 ลิตร 40 ลิตร 50 ลิตร นะครับ ก็ประมาณนี้โดยในตลาดคร่าวๆนะครับ ซึ่ง จาก สายการผลิตก็มีจากหลายที่นะครับ ทั้งจีน ไต้หวันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มาจากจีนแทบจะ100%นะครับ ก็ส่วนประกอบของปั๊มตัวนี้นะครับ ก็จะมี1 regulator ก็คือส่วนนี้ นี่เลย ตัวนี้ครับ เป็นตัว ปรับลมนะครับ ปรับลมได้นะครับ ปรับลมได้ นะครับ แล้วก็มีตัว auto pressure นะครับสำหรับตัวนี้เป็น auto pressure ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ การทำงานของมันก็คือทำหน้าที่ปรับลมแล้วก็ตัดต่อลมนะครับ เวลาเปิดปิด ตัวนี้ เวลา off นะครับ เวลา off คือ 7 บาร์ก็จะ off นะครับ แล้วก็ ในถังแรงดัน 7 บาร์ก็จะ off 7-8 บาร์เอาประมาณนี้แล้วกัน ส่วน เวลา ปั๊มสตาร์ททำงานก็อยู่ที่น่าจะ 4 บาร์ขึ้นอยู่กับเราตั้งด้วยนะครับ มันก็จะมีจุดที่ตั้งอยู่ ซึ่งแกะในนี้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปเข้าลึกถึงขนาดนั้น เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวโครงเสื้อปั๊มลมนะครับ เป็นระบบ ข้อเหวี่ยง นะครับ ตัวนี้ข้อเหวี่ยงเป็นลูกสูบนะครับ ซึ่งใช้น้ำมันนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันนะฮะใช้น้ำมันก็บำรุงรักษาไม่ยากครับ เพียงแต่ว่า ตัวนี้เป็นช่องเติมน้ำมันนะครับ เพียงแต่ว่ามันดูน้ำมันที่ตาแมวตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ นี่ตัวนี้ ตาแมวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือให้มันอยู่สักครึ่งหนึ่งนะครับ หรือ เกินครึ่งก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเกินครึ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีกรองปั๊มลม อันนี้ทำความสะอาดได้ แล้วก็จะมีในส่วนของมอเตอร์ตัวนี้ 3.5 แรงม้านะครับ 3.5 แรงม้าก็ 145 วัตต์นะครับ คูณ 3 เข้าไป 3.5 ไปนะครับ ก็เป็นวัตต์ที่เราใช้กัน ก็ถามว่ากินไฟไหมก็จะกินกว่า ตัวเป็น มากกว่าพวก oil free นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดู oil free อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันคือ 1 ปั๊มลมได้เร็ว ทันใจแน่นอนครับ แล้วก็ บำรุงรักษา ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่มาพร้อมกับข้อเสียเหมือนกันครับ ข้อเสียของมันคือเสียงดัง โอ้โห ดังลั่นเลย สนั่นมากนะครับ ตัวนี้จะดังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ดังจนน่าเกลียดอะไรมากมาย แต่ถือว่าดังนะครับ ก็ประมาณน่าจะมีสัก 80-90 เดซิเบลได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะส่วนประกอบของมันก็มีแค่ล้อนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้อ่ะก็สะดวกดีนะครับ ตัวนี้ 50 ลิตรนะครับ เอามาดูตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของ เขาเรียกว่า oil free นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม oil free ที่ นะครับ เป็นปั๊ม oil free ที่ สามารถ ทำแรงดันลมได้ เร็วพอสมควร แต่ก็ยังสู้ ตัว โรตารี่ไม่ได้นะครับ โรตารี่ไม่ได้ ตัวนี้นะครับไม่มีน้ำมันนะครับ เป็นแผ่นไดอะแฟรมนะครับ แผ่นไดอะแฟรมจะอยู่บนนี้นะครับ4ตัวแล้วก็จะมีลูกสูบด้วย แต่ลูกสูบจะไม่มีน้ำมันนะครับ ตัวนี้เหมาะกับอะไรครับ เหมาะกับ โรงพยาบาลนะครับคอนโดมิเนียม หรือสถานที่ private ที่มันส่วนตัวนะครับ ที่มันแบบว่า อยากจะใช้แบบว่าที่เงียบๆอะครับ เพราะตัวนี้เสียงค่อนข้างเงียบ แต่การปั๊มลมจะสู้โรตารี่ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะประหยัดไฟกว่าโรตารี่ เพราะวัตต์น้อยกว่า นะครับ จะอยู่ที่พันนิดๆนะครับ แต่ตัวนี้ไปละ 2,000 กว่านะครับ ตัวโรตารี่นะครับ แต่ เรื่องของแรงดันลมเนี่ย นะครับ เรื่องของแรงดันลมเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเอาไปใช้พ่นสีตัวนี้จะมีภาษีดีกว่า แต่ ปั๊มช้ากว่า นะครับ ถ้าเรื่องงานสีให้ไปทางโรตารี่ดีกว่านะครับ ไปตัวนี้ดีกว่า นะครับ แต่ ตัวนี้ต้องมี ถ้าใช้งานสีนะครับ ก็ต้องมีกล่องลมนิดนึงนะครับ กันน้ำนิดนึงนะครับกรองน้ำนะครับ วิธีบำรุงรักษานะครับ วิธีบำรุงรักษานะครับ เอา ตัวนี้ก็ดูแลเรื่องน้ำมันนะครับ ส่วนตัวนี้ ไม่ต้องดูแลอะไรเลย ดูแลแค่กรองทำความสะอาดตรงนี้นั่นเองอย่าให้ตันแค่นั้นเองแกะได้ครับ ทำความสะอาดแกะได้นะครับ ไม่มีอะไร อย่าให้ตันอย่างเดียว แค่นี้เองครับ นี่ก็กรองกับน้ำมันนะครับ สองอย่างการใช้งานเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันหมดนะครับความคงทนขึ้นอยู่กับยี่ห้อและแหล่งที่มาที่ผลิตนะครับว่าเขามาจากไหนวัสดุยังไงแต่การใช้งานไม่เหมือนกัน โทษทีการใช้งานก็เหมือนกันหมดนะครับ สองตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่จะนะครับ ที่ สนใจที่จะ อยากจะ ตัดสินใจซื้อปั๊มลมสักตัวหนึ่งนะครับก็โทรมาปรึกษาได้นะครับผมช่างเอนะครับ รู้ใจช่างรู้ใจคุณก็โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับที่อยากจะซื้อปั๊มลมใหม่ ที่เป็นมือใหม่หรือมือเก่า ที่จะเอาไปใช้งาน ให้มันถูกต้องตามเขาเรียกว่าตามความต้องการตามสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็พอกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันใหม่ เรื่อง สินค้าตัวอื่นหรือ อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นหรือเครื่องจักรตัวอื่นนะครับเดี๋ยวคุยกันนะครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ